มาคุยกันถึงเรื่องเวรกรรมบาปบุญอีกสักเรื่องครับเรื่องนี้เกิดมาตั้งหลายสิบปีแล้วแต่คุณดำรงบอกว่าเกิดสมัยที่แกยังเด็กๆอยู่เพชรบุรี แกนี่รักสัตว์มาตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าสัตว์ตัวนั้นจะเป็นสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงในบ้านนี่จะให้ความรักความเอ็นดูมันเสมอ สัตว์ทุกประเภทที่คุณดำรงเลี้ยงไว้ในบ้านจะสนิทกับแกมากไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควาย เพราะแกอยู่บ้านนอกครับนี่อยู่เพชรบุรีแต่ว่าแกก็อยู่แถวชนบท แกบอกว่าทุกบ้านทุกหลังคาเรือนแถวบ้านแกเนี่ย มีหมาทุกบ้าน มันเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดเป็นสัตว์ที่รักผู้เป็นเจ้าของ ไอ้ตูบนี่เป็นลูกของอีแดง อยู่บ้านแกเนี่ยแกเลี้ยงหมาไว้สองตัวไอ้ตูบกับอีแดงนี่แหละไอ้ตูบเป็นลูกอีแดงเป็นแม่นะ แต่ตัวไอ้ตูบนี่มันโตเท่าแม่มันแล้ว แกไม่เคยอาบน้ำให้มันเหมือนกับหมาของคนกรุงเทพหรอกหมาของแกตั้งแต่เกิดมาไม่เคยอาบน้ำเลย มันรู้จักแต่การกินแล้วก็เฝ้าบ้านเวลาเจ้าของไม่อยู่มันจะเป็นยามที่ดีที่สุดนะใครแหย่มเข้ามาเนี่ยมันเล่นงานเอาจริงๆเลย คนรุ่นหลังนี่คงจะยังไม่เคยรู้ว่าหมาล่าเนื้อสมัยก่อนนี่คือหมาที่เป็นยามเฝ้าบ้านนี่แหละมันเฝ้าทั้งบ้านทั้งล่าทั้งเนื้อให้กับเจ้าของเป็นอาหาร ยามไหนที่เจ้าของพาออกป่ามันก็จะรู้ทันทีว่ามันจะต้องทำหน้าที่อะไร มันจะไม่วิ่งตามหลังไปทุกหนทุกแห่งหรอกพอเข้าถึงป่าที่จะล่าสัตว์มันจะรู้หน้าที่ มันจะพละออกจากเจ้าของเพื่อล่าเนื้อไม่ว่าจะเป็นล่ากระรอกกระแตอีเห็นหรือว่าหมีแม่นกระต่ายสารพัดที่มันเห็นเนี่ย มันจะวิ่งไล่ล่าทั้งเห่าเสียงดัง เพื่อเรียกเจ้าของมาช่วยจับ ถ้าสัตว์ป่าตัวนั้นมันหนีเข้าโพรงมันก็จะเห่าเฝ้าอยู่ตรงปากโพรงเอาไว้จนกว่าเจ้านายของมันจะมาถึงเขาเรียกเห่าเรียกพราน อาวุธสำหรับล่าตอนนั้นก็มีหน้าไม้บ้างปืนแก๊ปบ้างปืนเพลิงบ้างก็แล้วแต่ความถนัดของใคร อันนี้เป็นประโยชน์ของสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าหมา หมาจะให้ประโยชน์กับเจ้านายของมันเหมือนกันทุกบ้านทุกครัวเรือนแถวนั้นสิ่งที่มันได้รับจากผู้ที่เป็นเจ้าของ ไม่ว่ามันจะล่าสัตว์มาได้สักกี่ครั้งสิ่งที่มันได้รับตอบแทนก็คือข้าวเหนียวปั้น หนึ่ง ไม่มีเนื้อสัตว์ที่มันล่ามาได้แม้แต่ชิ้นเดียวนอกจากกระดูกที่เจ้าของกินไม่ได้แล้วก็โยนทิ้งนั่นแหละ มันถึงจะได้รับอนุญาตให้กินได้อย่างอร็ดอร่อย มีบ้านหลังหนึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านของคุณดำรง คนบ้านนั้นมีความคุ้นเคยกันมากนอกจากจะเป็นญาติห่างๆกันแล้ว ทุกครั้งที่บ้านของคุณดำรงตกปลามาได้หากว่ามีจำนวนมาก ก็จะแบ่งปันให้เอาไปรับประทานได้นะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าเนื้อเก้งถ้าหากว่าบ้านเขามีอาหารดีๆนี่นะ หมูป่าก็มีเขาก็จะแบ่งปันให้กับบ้านคุณดำรงเหมือนกัน วัฒนธรรมของคนบ้านป่าจะเป็นอย่างนี้ต่างก็เอื้ออารีแก่กันและกันเป็นสังคมที่น่ารักในการอยู่ร่วมกัน ทีนี้เรื่องนี้เกิดขึ้นปีพ.ศ. 2494 ตอนนั้นอายุ6 ขวบพอดี เป็นวัยที่ กำลังสนุกแต่ละวันจะวิ่งเล่นที่หน้าบ้านหรือไม่ก็สนามหน้าโรงเรียนกับเพื่อนเด็กด้วยกันหลังจากที่โรงเรียนเลิกเพราะว่า โรงเรียนประจำหมู่บ้านนี่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ การเล่นกันบางวันก็ได้เลือดจากกำปั้นเพื่อนรุ่นเดียวกันมั่งนะบางทีก็หน้าปูดตาบวม แต่คนบ้านป่านาดอนนี่เขาไม่ค่อยเอาเรื่อง เอาราวอะไรกันหรอกไอ้พันอย่างนี้เพราะว่าถือว่าเล่นกันมันก็มีการกระทบกระทั่งกันบ้างเรื่องของเด็กๆ การชกต่อยกันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าให้ต้องถึงล้มหมอนนอนเสื่อก็ถือว่าขอกันกิน ผิดกับคนกรุงเทพบางสังคมนี่เด็กชกกันทำให้ผู้ใหญ่พลอยทะเลาะกันไปด้วย ถึงขนาดผู้ใหญ่ลงไม้ลงมือกันด้วยอาวุธก็เคยมีข่าวมาแล้ว เนื่องจากบางคนนี่จะเข้าข้างลูกตัวเองลูกบอกว่าถูกก็ต้องถูกตามลูกโดยไม่ใช้เหตุผลและการสอบสวนอย่างถ่องแท้ วันนั้นน่ะคุณดำรงดีใจที่ได้ยินข่าวว่าที่บ้านพี่ศิลาเนี่ย หมาของเขากำลังออกลูก ก็ความที่เป็นคนรักสัตว์ก็วิ่งไปดูที่ใต้ถุนบ้านเขา ตอนนั้นอายุพี่ศิลาตอนนั้นก็ประมาณสัก10 ขวบเห็นจะได้ แก่กว่าคุณ ดำรงอยู่ประมาณสัก 5-6 ปี ที่หมาออกลูกนะมันอยู่ติดกับเล้าไก่ หมาของพี่ศิลาชื่ออีดำ มันมีลูกเป็นครอกแรกเลยทั้งหมดเกือบ10 ตัว อีดำซึ่งเป็นแม่ของหมาที่เกิดมาใหม่ทั้งหมด10 ตัวนี่รักลูกของมันมากใครเข้าไปใกล้ลูกมันมันจะขู่แห่แห่แห่ ถ้ายังขืนจะเข้าไปอีกมันจะยิงฟันทีนี้พร้อมจะกระโจนออกมากัด ถ้าไปจับลูกของมัน ขนาด คุณดำรงเองคุ้นเคยกับอีดำมากกว่าใคร มันยังทำท่าขู่จะกัดเอาเหมือนกันต้องเรียกชื่อมันอยู่ตลอดเวลาที่เดินเข้าไปหามันแล้วก็ลูกๆลูกของมันมีหลายสี มีทั้งสีดำสีด่างสีขาวสีแดงแต่ละตัวก็ล้วนแต่น่ารัก คุณดำรงก็บอกอีดำขออุ้มลูกด้วยนะอีดำเหมือนอีดำมันจะรับรู้มันนอนกระดิกหาง แสดงว่าให้จับให้อุ้มได้ดูได้ประมาณนั้นอ่ะ ถ้ามันพูดได้ก็คงพูดอย่างนั้น คุณดำรงก็จับตัวลูกมาอุ้มแล้วก็วางจับตัวใหม่ขึ้นมาอุ้มด้วยความรักความเอ็นดู วันนั้นเที่ยงกว่าๆพี่ศิลาพักเที่ยงต้องรีบกลับบ้านเพื่อมากินข้าว คุณดำรงมองเห็นพี่ศิลาก็ดีใจก็วิ่งไปบอก บอกว่าอีดำของพี่ศิลานะออกลูกมาตั้ง10ตัวแน่น่ารักทั้งนั้นเลย แทนที่พี่ศิลาจะดีใจ กลับมองเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปหาอีดำที่กำลังให้นมลูกๆเสร็จแล้วก็บอกว่า อีดำมึงเล่นออกลูกมาเป็นขโยงอย่างนี้ใครจะเลี้ยงลูกมึงไหววะลำพังคนก็ยังจะเอาตัวไม่รอดเลยเว้ย ก็ไม่รู้ว่าอีดำมันฟังรู้เรื่องหรือเปล่า ทีนี้คุณดำรงฟังอยู่ก็ไม่สบายใจขึ้นมาทันที คุณดำรงก็บอกว่านึกว่าจะดีใจที่อีดำมันอุตส่าห์ออกลูกให้ตั้ง10 กว่าตัวกลับไปขู่มันอีก ซึ่งจริงๆแล้วครอบครัวบ้านพี่ศรีลานะค่อนข้างจะยากจนมีนาก็จริงแต่แล้งทุกปี ปีไหนที่แล้งหนักๆข้าวจะไม่พอกิน คนในบ้านที่มีอยู่เกือบ10ชีวิตพ่อแม่ย่าแล้วก็พี่น้องพี่ศรีลารวมทั้งหมด9ชีวิต ดีแต่ว่าเรื่องอาหารไม่ต้องซื้อหากินเองเนื่องจากในน้ำมีปลาในนามีข้าวในป่าก็มีสัตว์ให้ล่าเยอะไม่ต้องหาเงินซื้อ แม้แต่เสื้อผ้าก็ปลูกฝ้ายทอเองเสื้อก็ตัดเองเย็บเอง ถ้าจะให้โก้ทันสมัยหน่อยก็จ้างช่างเย็บ เขามีอยู่ในหมู่บ้านเย็บให้ตวงไม่กี่บาทนะ ความจนตรงนี้ที่ทำให้พี่ศรีลาด่าอีดำตอนที่ออกลูกมามากมายขนาดนั้น แต่คิดแล้วก็คงจะจริงอย่างที่พี่ศรีลาพูดนะลำพังคนก็ยังจะไปไม่รอดอยู่แล้วจะไปโทษอีดำมันเลยทีเดียวก็ไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นนี่ ถึงเวลาหรือฤดูเป็นสัตว์มันก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของโลก จริงๆแล้วตัวอีดำนั้นมีคุณประโยชน์ให้กับครอบครัวพี่ศรีลามาไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะว่ามันเป็นหมานักล่าชั้นยอดจริงๆ เมื่อไหร่ที่มันจะออกไปล่าสัตว์กับลุงพิษเนี่ยมันจะต้องได้สัตว์ป่ามาเป็นอาหารทุกครั้ง ไม่กระต่ายก็กระแตกระรอกอีเห็น บางครั้งก็ได้ไก่ป่ามาฝากนาย ความฉลาดและความเก่งของอีดำเนี่ยลือไปทั้งหมู่บ้านว่าอีดำเป็นหมาล่าสัตว์เก่ง จมูกไวในการล่าเหยื่อ ลุงพิษเองก็เคยคุยให้ใครต่อใครฟังอย่างภูมิใจ บอกว่าอีดำเนี่ยเก่งมากออกล่าสัตว์ทีไรไม่เคยสร้างความผิดหวังเลยสักครั้งลุงพิษก็เลยรักอีดำมาก ตัวพี่ศรีลาเองก็รักมันเหมือนกัน แต่ว่าจะรักเพราะว่ามันเป็นหมาที่เก่งในการล่าเนื้อมาให้เท่านั้นหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าจะรักมันเพราะว่ามันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของยามไหนที่มันเห็นพี่ศรีลากลับจากโรงเรียน มันจะวิ่งกลับไปรับวิ่งออกไปรับทุกครั้งเลยที่มองเห็นกระดิกหางดุกดิกดุกดิกแล้วแกก็จะลูบหัวมันอย่างเอ็นดู วันนั้นก็เหมือนกันทั้งที่มันมีลูกต้องให้นมอยู่พอมันได้ยินเสียงพี่ศรีลากลับมามันก็รีบลุกแล้วก็เดินออกไปหาแสดงความดีอกดีใจนะ คุณดำรงเองก็เหมือนกันพอเห็นพี่ศรีลากลับจากโรงเรียนก็ไปคุยด้วยเพราะว่าพี่ศรีลามีลูกหมาให้อุ้มนะ พี่ศรีลายังไม่ถอดชุดนักเรียนออกเลยตอนนั้นลุงพิษไปนาป้าชมก็ไปนา คนในบ้านก็ต่างก็ไปทำงานของตัวเอง เสร็จแล้วพี่ศรีลา บอกว่า กูจะเอามันไปฆ่าทิ้งให้หมดทุกตัวเลย อ้าว พูดแล้วแกเดินก็ไปหาลูกหมาด้วย คุณดำรงได้ยินอย่างนั้นด้วยความที่รักหมาเป็นทุนอยู่แล้วก็รีบเข้าไปขวางแก พี่ศิลาจะเอาพวกมันไปฆ่าไม่ได้นะผมไม่ยอมนะผมรักพวกมันนะพี่ศิลาเลี้ยงไว้เถอะ สงสารพวกมัน แต่ละตัวน่ารักทั้งนั้นนะพี่จะฆ่ามันได้ไงอ่ะ คุณดำรงก็อ้อนวอนแทบกราบพี่ศิลาไม่พูดอะไร เดินหนีไปจากใต้ถุนบ้าน ก็ คุณดำรงก็สุดแสนจะดีใจที่พี่ศิลายอมเชื่อคงจะเป็นเพราะว่าฐานะทางครอบครัวของคุณดำรงก็ดีกว่าด้วยนะพี่ศิลาก็เลยมีความเกรงใจอยู่บ้าง คุณดำรงอุ้มลูกของอีดำอยู่ไม่นานด้วยความรักความเป็นห่วง แม่ก็เรียกไปกินข้าวเพราะว่าข้าวมื้อเที่ยงยังไม่ได้กิน คุณดำรงก็ปล่อยลูกหมาแล้วก็วิ่งกลับไปบ้านล้างมือแล้วก็ยกกระติบข้าวเหนียวกับปลาดุกปิ้งมากินอย่างอร็ดอร่อย จากนั้นก็วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับเพื่อนๆพักหนึ่ง กระทั่งตะวันใกล้จะตกดิน ก็วิ่งไปที่บ้านพี่ศิลาแล้วเข้าไปดูลูกๆของอีดำ ปรากฏว่าลูกอีดำทั้งหมดหายไป ตัวของอีดำก็หายไป ถามคนที่บ้านพี่ศิลาก็ไม่มีใครรู้เรื่อง พอดีคุณดำรงก็ไปเจอเข้ากับย่าทอง ก็ถามว่าลูกอีดำมันหายไปไหนหมด ก็ได้รับคำตอบว่าไอ้ศิลามันอุ้มไปฆ่าทั้งป่าโน่น ย่าห้ามมันแล้วมันก็ไม่ฟัง ขนาดย่าบอกมันว่าระวังนะมึงจะบาปนะมันก็ไม่เชื่อย่าป่านนี้มันคงจะฆ่าตายหมดแล้วมั้ง เท่านั้นล่ะคุณดำรงก็วิ่งจากบ้านพี่ศิลาไปที่ชายป่า ตรงนั้นเป็นป่าที่ชาวบ้านเขาไปอึกันเขาเรียกป่าขี้ภาษาอีสานเนี่ยนะ ก็ไปเห็นพี่ศิลากำลังจับลูกอีดำฟาดตะขอนไม้ก่อนจะเกลี้ยงเข้าป่าไปทีละตัวทีละตัว คุณดำรงวิ่งไปถึงก็แย่งเอาลูกอีดำที่ยังเหลือ5ตัววิ่งกลับมาบ้านพร้อมกับฟ้องย่าทองบอกว่าพี่ศิลานะฆ่าลูกหมา ย่าทองก็บอกไอ้ศิลามันบ้า มันไม่รู้หรือว่านั่นนะมันเป็นบาปเดี๋ยวมันก็ได้รับกรรมของมันเองแหละ ย่าทองพูดยังไม่ทันไร พี่ศิลาก็มาถึงทำท่าจะแย่งลูกหมาที่เหลือไปฆ่าอีก ไอ้ศิลามึงรู้ไหมว่ามึงเอาลูกหมาไปฆ่านะมันบาปนะเดี๋ยวเหอะมึงมีลูกมีเมียเมื่อไหร่ก็ต้องได้รับเวรกรรมที่มึงทำไว้นะไอ้ศิลานะ พี่ศิลาก็มองหน้าย่า เสร็จแล้วก็พูดสวนขึ้นมาอย่างคนที่ไม่รู้บาปรู้กรรม ย่าบาปเบิบอะไรกัน บาปอยู่ที่ไหนมันมีตัวมีตนหรือเปล่าย่าเคยเห็นเหรอ ลองมาสิผมจะเอาพวกไปเผาทิ้งให้หมดดิ กลัวทำไมบาปพี่ศิลาพูดไปหัวเราะไป ตามประสาคนดื้อรั้น มึงคอยดูไปก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่ากูไม่เตือนนะนี่ขนาดกูเป็นย่าของมึงแท้ๆนะฮะ มึงยังไม่ฟังไอ้ศิลา สาธุขอให้มึงบาปย่าทองพูดไม่พูดเปล่านะแช่งอีกต่างหากเอา ตอนนั้นไม่รู้ว่าอีดำมันวิ่งมาจากไหนมันเข้ามาหาลูกมันทันที มันแสดงความดีใจอย่างที่สุดนะใช้ลิ้นเลียตัวโน้นตัวนี้อย่างทนุถนอม คุณดำรงเห็นแล้วน้ำตาแทบไหลคิดไปว่าเอ๊ะมันจะรู้ไหมนะว่าลูกของมันอีก5ตัวโดนพี่ศิลาฆ่าทิ้งหมดแล้ว จากนั้นคุณดำรงก็กลับบ้าน แต่พอรุ่งเช้าของวันใหม่หลังจากที่พี่ศิลาไปโรงเรียนแล้ว คุณดำรงก็เข้าไปหาลูกอีดำอีกกะว่าจะอุ้มมันเล่น แต่ก็ต้องผิดหวังลูกของอีดำหายไปหมดไม่เหลือเลยแม้แต่ตัวเดียว ก็คงจะเป็นเพราะฝีมือพี่ศิลานั่นแหละ จากวันนั้นเป็นต้นมาเป็นเวลาหลายปีคุณดำรงกับพ่อแม่พร้อมกับพี่น้องก็ย้ายไปอยู่ จังหวัดสกลนคร ไปเข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านม่วงจน จบชั้นประถมแล้วก็มัธยมที่อำเภอวานรนิวาส จากนั้นก็เดินทางเข้ากรุงเทพหางานทำ จนกระทั่งวันหนึ่งก็ได้กลับบ้านก็ถามข่าว เรื่องพี่ศิลาเนี่ยนะ ไอ้ศิลาเหรอ ทุกวันนี้มันไม่มีลูกหรอกนะ ตั้งแต่มันมีเมียมีลูกออกมากี่คนกี่คนก็ตายหมด แถมตัวของมันเองก็ทำมาค้าขายอะไรไม่ขึ้น นาจะปลูกข้าวกินก็ไม่มีบ้านก็อยู่แบบเพิงหมาแหงนน่ะ มันจนที่สุดในหมู่บ้านเลย เมียของมันได้ข่าวว่าหนีไปหารับจ้างทำงานในตัวจังหวัดตั้งนานแล้ว ตัวไอ้ศิลาเองก็อยู่แบบอดๆอยากๆลำบากเหลือเกินแบบแทบจะขอทานเขากินแล้วทุกวันนี้ ไม่มีใครสังคมกับมันด้วยหรอกเพราะมันเป็นคนหัวดื้อ วัดมันก็ไม่เคยเข้า พ่อแม่ของมันก็ตายหมดแล้ว ก็ฟังพี่สาวเล่าเรื่องของนายศิลาจนจบ ก็ฉุกคิดขึ้นมาทันทีว่าตอนที่ยังเป็นเด็กอายุ6 ขวบนั้นพี่ศิลาได้เอาลูกหมาลูกอีดำเนี่ยไปฆ่าทิ้ง จับ สองขาหลังฟาดเอาขอนไม้ ฟาดเสร็จแล้วก็เขวี้ยงเข้าป่าทีละตัวอย่างคนใจดำอำมหิต ขาดความเมตตาปราณีต่อสัตว์ทั้งที่อีดำแม่ของพวกมันก็มีประโยชน์ทำคุณประโยชน์ให้ตั้งเยอะ คงจะเป็นบาปกรรมอันนี้แหละตามทัน ทำให้ลูกๆของพี่ศิลาแต่ละคนต้องมีอันเป็นไปทุกคน พร้อมทั้งตัวของพี่ศิลาเองก็ทำมาหากินไม่ขึ้นเพราะว่าบาปมันคอยสนองอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งวันนี้พี่ศิลาแทบจะไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ นี่ละบาป นี่ละกรรมใครทำสิ่งใดไว้ก็จะได้รับสิ่งนั้นเป็นการตอบแทนครับนั่นก็เป็นเรื่องของบาปอีกเรื่องหนึ่งครับ ก่อนจากกันวันนี้ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อเจ้าพ่อพระยาแลไหมครับ ที่จังหวัดชัยภูมิตั้งอยู่บนที่ราบสูงแอ่งโคราชเนี่ย เป็นแผ่นดินสุดระหว่างภาคกลาง ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นต้นแม่น้ำชีแล้วก็แหล่งธรรมชาติมาก ได้ชื่อว่าบ้านนักสู้ภูเสียดฟ้าเมืองพญาแล จังหวัดชัยภูมิครับ ตามประวัติศาสตร์เมื่อสมัยแผ่นดินยังรกร้างมีชาวเวียงจันทร์อพยพเข้ามาอยู่ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีหัวหน้าผู้นำชุมชนชื่อนายแล เมื่ออพยพมาอยู่บ้านน้ำขุ่นหนองอีจานก็เกิดภาวะความแห้งแล้งโรคหาระบาด นายแลก็อพยพผู้คนมาตั้งชุมชนอยู่ที่ชัยภูมิเพราะว่าเป็นชัยภูมิที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์และแผ่นดินอันนี้ก็เป็นแผ่นดินสุดท้าย ของ แอ่งโคราชตอนใต้แยกจากแอ่งสกลนคร มีวัตถุโบราณสมัยขอมทิ้งไว้แล้วก็บ่อทองคำที่ภูขี้โล หรือว่าขุนเทพยาฝ่อในปัจจุบัน เมื่อนายแลพบบ่อทองคำที่ภูขี้โลก็นำไปถวายบรรณาการ แด่ล้นเกล้ารัชกาลที่3ด้วยความจงรักภักดีก็ทำให้พระเจ้ากรุงสยามตั้งให้นายแลนี่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านพระราชทานบรรดาศักดิ์ว่าขุนภักดีชุมพล ต่อมาได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ยกทัพมาตีเมืองโคราชสมัยคุณหญิงโม ก่อนที่จะมาถึงเมืองโคราชกองทัพเจ้าอนุวงศ์ ก็ยกทัพมาถึงเมืองชัยภูมิแล้วก็จับตัวขุนภักดีชุมพลเนี่ยหรือว่าพญาแลเนี่ย เพื่อให้เป็นฝ่ายกบฏต่อ กรุงสยามแต่ว่า พญาแลไม่ยอม ไม่ร่วมมือด้วยพวกกบฏเจ้าอนุวงศ์ก็สำเร็จโทษด้วยการนำเอาขุนภักดีชุมพลไปประหารชีวิตที่หนองปลาเท่าหรือว่าหนองหลอด ห่างจากตัวเมือง8 กิโลเมตรก่อนที่จะยกทัพเข้าโคราช ขุนภักดีชุมพลหรือว่าพญาแลถูกประหารชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้ากรุงสยามไม่ยอมร่วมมือกับกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ แล้วในที่สุดกองทัพของเจ้าอนุวงศ์ก็มุ่งเข้าตีเมืองโคราช แต่ว่าด้วยกลศึกของ ท้าวสุรนารีหรือว่าแม่ยาโมก็ทำให้เจ้าอนุ มีอันเป็นไปต้องพ่ายแพ้ หนีกลับไปเวียงจันทร์ ส่วนขุนภักดีชุมพลหรือว่าพระยาแลเมื่อถูกเจ้าอนุวงศ์ประหารชีวิตที่หนองปลาเท่า ด้วยคุณความดีที่มีต่อแผ่นดินล้นเกล้ารัชกาลที่3ก็เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นที่พระยาภักดีชุมพล ชาวบ้านก็เรียกเจ้าพ่อพญาแลมาจนทุกวันนี้มีอนุสาวรีย์อยู่หน้าศาลากลางแล้วก็ศาลจังหวัดชัยภูมิครับ นายนบนี่เป็นคนเกลียดหมามาก เคยถูกหมากัดตอน5 ขวบ กลายเป็นความกลัวแล้วเกลียดหมาฝังใจเห็นแล้วก็จะหนีไปให้ไกลๆไม่อยากจะเข้าใกล้ ข้างบ้านแกเป็นอาจารย์สอนพิเศษตามมหาวิทยาลัยอายุประมาณสัก40 กว่าๆนายนบเรียกแกว่าอาจารย์ทองแกชื่อทองแดง มีเมียเป็นแม่ค้าขายส่งเสื้อผ้าเขาไม่ค่อยอยู่บ้านนะบางทีกลับดึกๆแต่ก็มีแม่บ้านมาดูแลซึ่งทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับ ไอ้เรื่องคนในบ้านนี่นายนบไม่ได้สนใจหรอก แต่เกลียดไอ้เหลืองหมาตัวใหม่ที่น้องชายอาจารย์ทองไปเก็บมาจากใต้สะพานลอยแห่งหนึ่ง อาจารย์ทองเนี่ยชอบเลี้ยงหมาเอาไว้เห่าหรือว่ากันขโมยให้มันกลัว พอหมาตัวเก่าตายแกก็สรรหาตัวใหม่มาในนบไม่ชอบแต่ก็ทนเพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน หมาตัวเก่าๆก่อนหน้านั้นไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่าเวลาเจอหน้าในนบถลึงตาใส่มันก็หลบแต่ไอ้ตัวใหม่ที่มาเนี่ยไอ้เหลืองนี่หมานรกเนี่ยมันทำให้ในนบนี่จิตตกจริงๆมันเป็นหมาโรคจิตชอบเห่าดังดังหลายคนอาจจะตำหนิในนบว่าหมาเห่ามันก็ดีแล้วนี่ ไปโกรธมันทำไมในนบก็บอกว่าหมาเห่านะคือหมาปกติ แต่ใช้กับไอ้เหลืองนี่ไม่ได้เพราะมันเป็นหมาโรคจิตเห่าอยู่ได้ตั้งแต่วันแรกที่เอามาเลี้ยง มันเห็นนายนบยืนหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆข้างรั้วมันก็เห่าตลอดจนต้องเดินหนีไม่อย่างนั้นหนวกหูเสียงมัน แล้วพอนายนบเดินหนีมันก็ไม่เห่า อย่าให้เจอหน้าก็แล้วกันมันเห่าราวกับเป็นเจ้ากรรมนายเวร แต่ชาติปางก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาติที่แล้วไปเอามีดปาดคอมันหรือยังไงถึงได้เห่าแบบจองล้างจองผลาญแบบนี้ นายนบก็รำพึงอยู่เรื่อยสักวันกูจะเลาะฟันมึงออกให้หมดปากเลย นายนบจะหาทางเล่นงานไอ้เหลืองให้หงายเงิบไปเลย แกไม่ชอบที่มันเห่าอย่างไร้เหตุผลหรือว่ามันเกลียดที่นายนบไม่หล่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นายนบก็เกลียดหมาตัวนี้จับใจจะหาทางจัดการกับมันสักวันใดวันหนึ่งไม่ปล่อยให้มันปากเปราะเห่าแบบนี้หรอก วันนั้นเพื่อนสนิทของนายนบมาที่บ้านก็ดื่มกินกันตามประสาผู้ชาย ก่อนหน้านั้นนายนบก็พาเพื่อนไปกินในห้องร้องเพลงที่บ้านทำไว้เพื่อ entertain ลูกค้า เพื่อนรู้ก็มาขอใช้ห้อง เพื่อนก็ยืนพิงเสารั้วแล้วก็สูบบุหรี่พ่นควันขโมงอย่างมีความสุขอากาศข้างนอกนี่ดีนะลมเย็นดี ใช่กลางคืนที่นี่อากาศดี เราชอบออกมานั่งชมจันทร์บ่อยๆ โรแมนติกจังเลยเพื่อนเอ้ยอย่างว่าคนไม่มีลูกมีเมียก็นั่งมโนไปเรื่อย นายนบก็คุยกับเพื่อนอย่างมีความสุขแต่แล้วความสุขก็หายไปเมื่อไอ้เหลืองวิ่งหน้าตั้งมาใกล้ๆกับรั้วกั้นเขตบ้าน มันเบรกจนหน้าแหลมๆว่ามันแทบจะทิ่มกับพื้น เสร็จแล้วมันก็มองนายนบกับเพื่อนโดยสายตาไม่เป็นมิตรมาแล้วไอ้หมานรก อ้าว ทำไมนายไปเรียกมันอย่างนั้นน่ะมันก็น่ารักดีอะ เพื่อนชมไอ้เหลืองว่าน่ารัก เขาคงไม่รู้ฤทธิ์ว่ามันเลวแค่ไหนเดี๋ยวนายคอยดูมันก็แล้วกันแล้วจะรู้ว่าไอ้หมาตัวนี้ไม่น่ารักแม้แต่นิดเดียวคอยดูนั่นไงมันอ้าปากเห่าแล้ว แล้วมันก็จะเห่าแบบนี้ตลอดไปจนกว่าเราจะไปให้พ้นหน้ามันนายนบก็มองหน้าไอ้เหลืองอย่างไม่ชอบใจแล้วก็ดื่มเหล้าดับอารมณ์ร้อนเพื่อนถอยห่างจากที่ยืนใกล้รั้วบ้านอาจารย์ทอง แต่ไอ้เหลืองก็ยังเห่าแบบเอาเป็นเอาตาย นายนบก็สงสัยว่าทำไมมันส่งเสียงโหยหวนอย่างนี้อาจารย์ทองไม่ตื่นขึ้นมาไล่มัน ปล่อยให้ไอ้หมาบ้าตัวนี้เห่ารบกวนชาวบ้านอยู่ได้ แกอยากจะต้มน้ำร้อนแล้วสาดใส่มันสักโครมให้หนังหลุดมันจะได้เลิกเห่าเสียทีโอ้รำคาญไอ้หมานรกตัวนี้จริงๆเลยช่างมันเถอะเพื่อนเอ้ยธรรมชาติของหมามันก็ต้องเห่าแบบนี้แหละเราอย่าไปสนใจมัน เพื่อนไม่ใส่ใจเสียงไอ้เหลืองที่ยังส่งเสียงเห่าแบบเป็นบ้าเป็นหลัง นายนบก็เลยเอากับแกล้มออกมานั่งกินล่อหน้าล่อตาไอ้เหลืองเลย ไม่สนใจเสียงมันแต่ก็รำคาญจนนึกว่าบางทีไอ้เหลืองมันอาจจะอยากกินอะไรบางอย่างก็ได้ ตอนนั้นมีหมูย่างก็เลยโยนให้มันชิ้นหนึ่ง เป็นไปตามคาดหมายไอ้เหลืองกินหมูย่างเงียบเสียงไม่เห่าอีกเลย นายนบก็คิดหาวิธีที่จะจัดการกับไอ้หมาปากเปราะตัวนี้ไม่ให้มันส่งเสียงอีกเลยคราวนี้แหละมันต้องหยุดเห่าแล้วก็หายไปจากตรงนี้ ไอ้เหลืองยังไม่เลิกเห่าอีก นายนบก็รำคาญมาก และที่ทำให้แกคิดว่าจะต้องจัดการกับมันให้หมดสิ้นนั่นก็คือวันนั้นไอ้เหลืองวิ่งหลุดออกจากบ้าน นายนบขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของไอ้หมานรกน่ะมันกระโจนเข้าใส่แกตกใจถึงกับรถล้มแล้วก็ทับขาจนลุกไม่ขึ้น กว่าจะลุกขึ้นได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะแกเกลียดไอ้หมานรกตัวนี้มากคงจะต้องเอาให้ตายไปเลยอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ชาตินี้มันกับเราคงอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แน่แล้ว แล้วผู้ที่จะต้องไปก็คือไอ้เหลืองตัวเดียวเท่านั้นมันจะต้องตายสถานเดียว ยาเบื่อคือตัวช่วยที่วิเศษสุดแกจะต้องจัดการให้มันให้ราบคาบไอ้หมานรกกลับชาติมาเกิด ฉันจะไม่ปล่อยให้แกลอยหน้าลอยตาส่งเสียงหึ่มห้ามแบบนี้อีกแน่ๆนายนบก็ไปซื้อยาเบื่อมาแล้วก็เตรียมหมูย่างมันคืออาหารพิเศษที่จะทำให้ไอ้เหลืองด่าวดิ้น ระหว่างนั้นแกก็ยืนล่อหน้าล่อตามันข้างรั้วไอ้เหลืองตัวแสบเดินมาอย่างเร็วเลย จ้องหน้านายนบอย่างเอาเรื่องถูกไอ้หมานรกทีนี้ไม่ได้ใส่ใจมันหรอกสูบบุหรี่แล้วพ่นใส่หน้ามันซะเลย ได้เรื่องครับเหมือนกับเป็นการหยามมันมันก็ส่งเสียงเห่าราวกับบ้าหลังทีเดียว นายนบไม่ได้ใส่ใจแต่อย่างใดทำทุกอย่างให้มันเห่าแล้วก็ดูว่าคนที่บ้านนั้นอยู่ไหม เวลานั้นไม่มีใครนายนบก็เอาอาหารสังหารนี่โยนให้ไอ้เหลือง มันเป็นหมาตะกละกระโดดตะครุบแล้วก็คาบไปกินใต้พุ่มไม้ นายนบก็มองดูผลงานรู้ว่ายังไงเสียอีกไม่นานไอ้เหลืองจะต้องด่าวดิ้นแน่ๆแล้วก็เป็นจริงสักพักไอ้เหลืองวิ่งไปหลังบ้านเสียงร้องโหยหวน แต่ว่านายนบไม่สนใจนั่งดื่มเบียร์อย่างสบายอารมณ์จบกันทีไอ้หมานรก ปรากฏว่าไอ้เหลืองตายครับน้ำลายฟูมปากเลย อาจารย์ทองกับเมียก็สาปแช่งคนที่ทำให้มันตายให้มีอันเป็นไป นายนบก็ทำเป็นหูทวนลมแล้วก็เปิดเพลงอย่างมีความสุข จากนั้นไม่นาน นายนบก็คบหากับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเก่งเรื่องสมุนไพรสกัดน้ำสมุนไพรขายโดยเอาไปผสมกับผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องสำอางโดยขายเป็นลิตรแพงมากเลย นายนบไม่ต้องดูแลเธอหรอกผู้หญิงคนนี้เก่งแล้วคิดว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า วันนั้น นายนบกลับบ้านดึกเพราะดื่มกับเพื่อนแฟนคงจะหลับไปแล้ว ก็เปิดตู้เย็นจะหาอะไรหวานๆดื่มเห็นน้ำสีส้มอยู่ในขวดกลมเอามาอ่านดูเขียนว่าน้ำผักผลไม้สกัดนายนบก็ไม่รอช้าดื่มทันที แล้วก็เกิดอาการแสบร้อนภายในคอล้มลงดิ้นแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด หน้ามืดจะเป็นลมแต่มันทรมานมาก แฟนออกมาดูเธอตกใจถามว่าเป็นอะไร นายนบก็พูดไม่ออกนอกจากชี้ไปที่ขวดน้ำสกัดผลไม้สีส้ม เธอบอกว่าเป็นสมุนไพรสกัดด้วยสาร3ตัวเธอบอกว่ากินไม่ได้แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลล้างท้องเป็นการด่วน ช่วงนั้นนายนบทรมานมากเลยไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อพลาดเอง แกอาเจียนจนหน้ามืดแล้วก็ท้องเสียแล้วยังมีท่อยัดเข้าไปในลำคออีก แกคิดว่าเป็นเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิต ก็รู้ว่ามันเป็นกรรมที่ตามสนอง แกเอาอาหารเจือยาพิษให้ไอ้เหลืองกินจนมันตาย ตอนนี้แกก็อยู่ในสภาพเหมือนกับตายทั้งเป็นรักษาตัวนานกว่าจะหายเป็นปกติ เมื่อหายแล้ว แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ไอ้เหลืองครับแกว่าอย่างนั้น